สวัสดีครับ คุณกำลังฟังตั๊กอยากเล่าพอดแคสต์
สวัสดีครับทุกผู้ฟังครับ สัปดาห์นี้มีเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประเด็นที่อยู่ใกล้ตัวเราเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการพัฒนาการทางด้าน สกุลเงินดิจิทัลด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องของการใช้เงินในระบบของเราจากที่เราเคยใช้เงินที่เป็นเงิน fiat เงินกระดาษ เงินที่เป็นธนบัตรหรือว่าเหรียญต่างๆเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะก้าวไปสู่ อีกหนึ่ง step ของการพัฒนาระบบการเงินแล้วนะฮะ หลังจากที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางแบงก์ชาตินะครับได้เปิดเผยว่าเตรียมจะทดลองใช้บาทดิจิทัลนะฮะในช่วงไตรมาสสองปีหน้า ทีนี้ประเด็นนี้เองเนี่ยมันน่าสนใจมากเพราะว่าใช้ระบบแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าหลายๆคนช่วงที่ผ่านมา บางคนอาจจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง crypto เคอเรนซีแล้วนะฮะบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเห็นว่าเป็นดิจิทัลเหมือนกันเนี่ยมันแตกต่างยังไงและมันจะส่งผลต่อพฤติกรรมของเราให้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนนะครับอีกทั้งในปัจจุบันนี้เรื่องของการใช้ crypto เคอเรนซีก็มีเรื่องของการนำมาแสวงหาผลประโยชน์มากมายวันนี้เองนะครับเราจะพูดคุยกับคุณนเรศ เหล่าพรรณรายนะครับเลขาธิการสมาคม สินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะครับมาพูดคุยกันเลยเจาะลึกกันเลยว่าไอ้เจ้าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เองเนี่ยมันจะมีผลอย่างไรแล้วก็บาทดิจิทัลจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับตอนนี้คุณนเรศนะครับหรือว่าคุณแก๊ปอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณแก๊ปฮะ
อ่าสวัสดีครับผม
ครับคุณแก๊ปครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างที่ผมเกริ่นกันไปฮะแบงก์ชาติมีการเปิดเผยข้อมูลตรงนี้กันมาอ่าช่วยเล่ารายละเอียดให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงครับว่าไอ้ตัวบาทดิจิทัลเนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างจากสกุลเงินดิจิทัลยังไงกันบ้างฮะแล้วจะมีผลต่อการใช้ชีวิตยังไงบ้างครับ
อ่านะครับก็ก่อนอื่นต้องเข้าใจความหมายก่อนละกันนะครับอ่าเอาเป็นเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับไทยบาทดิจิตอล
ครับ
โครงการอินอินทนนท์ของทางแบงก์ชาตินี่นะครับ
ครับ
อ่าเราเราจะเรียกว่าเป็น digital currency
อืมอืม
นะครับ แต่ digital currency ไม่ใช่ crypto เคอเรนซี
อืมอืม
คนละอันกันนะครับ
ครับ
digital digital currency ผมอธิบายอย่างนี้กันมันก็มันคือ fiat currency นั่นแหละครับที่
อืมอืม
เราใช้กันอยู่เงินบาทเงินดอลลาร์สหรัฐเงินหยวนนะครับเพียงแต่ว่ามันมันถูกแปลงในรูปแบบของดิจิตอลเท่านั้นเองนะครับ
อืมอืม อืมอืม
ตรงนี้เป็น digital currency นะครับ
ครับ
ถ้าเป็น crypto เคอเรนซีก็ bitcoin อีเธเรียมนะครับดอชคอยอะไรก็ว่าไปเป็น crypto เคอเรนซีอ่าคนละเรื่องกัน
อืมอืม
นะครับก็คือจริงๆแล้วมันเป็นเงินบาทนี่นะครับเพียงแต่ว่าไม่ไม่มีตัวมีตนและไม่มี physical และไม่มีธนบัตรไม่มีเหรียญแล้ว
ไม่ได้จับต้องได้เป็นธนบัตรเป็นเหรียญอะไรอย่างนั้นอ๋อฮะ
จับต้องไม่ได้แล้ว ใช่ อะไรอย่างนี้นะครับก่อนอื่นต้องก่อนอื่นคนจะคนจะสงสัยว่ามีมีไว้ทำไมใช่ไหมครับผม
อา
ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ ทุกวันนี้เนี่ย เรามีต้นทุนทางการเงินนะครับ ในการที่ต้องพิมพ์ธนบัตรนะครับแล้วก็ในการทำเหรียญกษาปณ์เนี่ย
อืม
เราลองทายดูปีปีหนึ่งเนี่ยกี่ปีปีหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่
โอ้ ตัวเลขน่าจะสูงมากนะครับ การขนถ่าย การใช้ระบบการเงินในการเบิกตู้
ใช่
เอ ที เอ็ม อะไรต่างๆ
ถูกต้อง
เออๆ
นะครับ มันจะก็จะมีต้นทุนขนส่งด้วย อ่า ใช้ที่ธนาคารเขาต้องแบกรับนะครับ
เออ
แต่ว่าเราคือจะบอกว่าเราไม่เคยรู้
ครับ
เพราะว่าเขาธนาคารธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับ แอบแอบยัดต้นทุนทั้งหมดเนี่ยไปในบริการอย่างอื่น
อืม
นะครับ
อ๋อผ่านอัตราดอกเบี้ยต่าง
นะครับ
ๆ ค่าธรรมเนียมต่าง ๆ ใช่ไหมครับ?
ถูกต้องครับ
อา
ใช่ ปีปีหนึ่งเนี่ยนะครับ เราเสียเงินไปเนี่ยสองหมื่นล้านบาท กับการต้องพิมพ์ธนต้นทุนในการพิมพ์ธนบัตร
จากต้นทุน อืม อือ
ทำเหรียญกษาปณ์
ครับ
อะไรเนี่ยนะครับสองหมื่นล้านนะครับสองหมื่นล้านเนี่ยเยียวเยียวยาโควิดได้ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ
<chuckles> น่าจะหลายคนเหลือเกินนะครับสองหมื่นล้านเออๆ
<laughs> นะครับ มันเยอะ เยอะเยอะมาก เยอะเยอะมากนะครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นต้นทุนที่ต้องต้องต้องทยอยลดไปนะครับ
ครับ
อืมแล้วก็นี่นะครับที่ผมบอกเลยครับว่าทุกวันนี้สถาบันการเงินเนี่ย แต่ละแห่งเนี่ยครับ มันมีระบบไอทีที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
ต่อต่อให้แบบซอฟต์แวร์ชุดเดียวกันเถอะแต่ว่าแต่ละแบงก์อ่ะ
อือฮึ
เขาก็เวลาเขาทำอะไรวันนี้เขาไม่ได้มาคุยกันหรอกครับเขาของใครของมันอะไรเงี้ยมันจะมีต้นทุนทางการเงินที่พวกแบงก์ที่ต้องแบกรับนะก็คือไอ้พวกการโอนขนขนเงินไปตามตู้เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
อันหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
อ่าดอกเบี้ย interbank ก็คือเวลาที่ธนาคารเขากู้กันเองเนี่ยครับ
ครับ
มันก็ไปเสียดอกเบี้ยกันโดยโดยใช้เหตุอะ
อืม
ดอกเบี้ยมันจะเสียดอกเบี้ยข้ามคืนนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกมากมายก่ายกองครับ ที่ที่เขาก็เป็นต้นทุนแล้วเขาก็จะไปยัดยัดใส่ใน product การเงินอื่นให้เราคือคือทุกทุกวันนี้เราโอนเงินผ่านแอปเหมือนฟรีนะครับ
ครับ
แต่จริงๆมันมันมันมีต้นทุนเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าเขาเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเขาไปคิดต้นทุนในการโอนเงินเนี่ย
อืม
มันจะไม่มีใครใช้บริการนะครับ
เออใช่
เขาก็เลยต้อง ธนาคารก็เลยไปยัดที่อื่นเพราะนั้นคือตัวไทยบาทดิจิตอลเนี่ยมันจะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับ
อ้อครับ
มันมันจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน
อืม
โดยใช้บล็อกเชนนะครับ ก็คือการโอนต่อต่อไปเนี่ยดอกเบี้ยไอ้ดอกเบี้ย interbank นะครับ มันจะไม่เกิดแล้ว
ครับ
เพราะว่าเวลาสมมติธนาคารเขาขอขอยืมกันเนี่ย มันก็
อืม
แบบ real time เลยได้เลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันมันจะถูกลงไปเยอะมากอะไรเงี้ย แล้วก็บางส่วนก็บางส่วนก็จะไม่ได้ไปพิมพ์เป็นธนเป็นธนบัตรหรือเป็นเหรียญกษาปณ์แล้ว ก็จะลดต้นทุนที่เราต้องไปทำพวกเหรียญ
อืม
physical เนี่ย ปีปีนึงก็น่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
อืมๆ อืม อันนี้คือหลักการเลย ก็คือเรื่องของการลดต้นทุน
หลักการลดต้นทุน
เออ ของการบริหารจัดการเงินสดที่เกิดขึ้นมาในสังคมใบนี้
ลดต้นทุนทางการเงิน ครับใช่ครับ
แล้วก็ เอ่อ
ใช่ครับ
ในเชิงของผู้ที่เป็นผู้บริโภคก็จะได้ประโยชน์จากการที่ต้นทุนทางการเงินตรงนี้ลดลง ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่ค่าบริการต่าง
ใช่
ๆ ในอนาคตของแบงก์ต่าง ๆ ที่อาจจะมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ?
อ่าถูกต้องถูกต้องใช่เมื่อเมื่อในเมื่อแบงก์ต้นทุนเขาหายไปบางส่วนเขาอาจจะใจดีนะก็แบบอาจจะลดค่าใช้จ่ายอะไรบางส่วนให้เราได้บ้างนะแต่จริงๆมันจะมีประโยชน์ทางอ้อมอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ๆ <chuckles> ครับ อืม
นะครับอ่า
ครับ
หลักมันจะมีมันจะมีหลักการทางเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าการ money velocity อะครับ
อืม
การการหมุนเวียนของเงินอะไรเงี้ยครับอือฮึ
ครับ
อ่าไม่ไม่รู้ไม่รู้น่าจะเป็นเหมือนกันนะคือแบบถ้าเงินคือถ้าเกิดเงินมันมันใช้เงินง่าย
อาใช่
คำว่าใช้เงินง่ายนี่คือหมายถึงว่าสแกนสแกนอ่า
จ่าย การหมุนเวียนทางเศรษฐกิจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
โอนโอนโอนจ่ายแบบนี้ง่ายเนี่ย ใช่ใช่มันมันจะแบบคือคนมันจะอยากใช้เงิน
อา เออ ใช่ อันนี้คุณผู้ฟังลองนึกถึงตัวเองนะครับ
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้เราช็อปกันง่ายขึ้นหรือเปล่า
อืม
เวลา
ใช่ครับ
แปด เดือน แปด เก้า เดือน เก้า อะไรต่าง ๆ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ต่าง ๆ นะฮะ ยกมือถือขึ้นมาช็อปกันง่ายขึ้นหรือเปล่า
ใช่ใช่
อันนี้ก็หลักการเดียวกัน
อ่าถูกต้องหลักการก็คือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเอาเอาพูดง่ายๆสมมติผมเอาแบบบ้านๆเลยนะ
อืม อา
สมมติว่าเราไปซื้อเราจะไปซื้อของอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วเราสมมติเรามีแบงค์พันใช่ไหมครับ
อือฮึ
จะซื้อของยี่สิบบาทแม่ค้าบอกไม่มีแล้วก็อดซื้อใช่ไหมครับแต่ถ้าแต่ถ้าแบบแต่ถ้าแบบเราเราโอนผ่านแอปใช่ไหมครับพร้อมเพย์อะไรก็ว่าไปเนี่ยเราจะเราไม่ต้องมีแบงค์พันอะไรเนี่ยคือเขาก็รับได้หมดอ่ะ
ครับ อืมๆ ครับ อือฮึ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เกิดการหมุนเวียนของเงินในเศรษฐกิจเนี่ยที่มันเร็วขึ้น
อือฮึ
นะฮะอันนี้ทางอ้อมนะครับ
ครับ
เอาง่ายๆเลยใครใครเคยไปเกาหลีใต้เนี่ยครับ
อือฮึ
ผมว่าน่าผมว่าน่าจะต้องเคยแหละ
ครับ
ใช้บัตรเครดิตซื้อของร้านสะดวกซื้อ
อืม
นะครับคือผมก็ผมก็ไปมาแล้วผมก็ลองซื้อนมเปรี้ยวผมก็ใช้บัตรเครดิตซื้อเนี่ยอยากลอง
อืม ครับ
เพราะเพราะคือคือเงินวอนเนี่ยเข้าใจไหมครับเวลาคือเงินวอนใครเคยไปน่าจะรู้นะคือแบบหน่วยแม่งเยอะมาก
เหนื่อยเยอะมาก
หน่วยมันจะเยอะใช้ใช้ยากอะใช้ยากนะ
แจกจ่ายกันทีอา หลายใบเหลือเกิน
ใช่
ต้องมานั่งนับกัน
ใช่ทีนี้ทีนี้ใช่ทีนี้เกาหลีใต้เนี่ยเขาเขาเจอวิกฤตการเงินเอะในในช่วงปี สี่สิบ เหมือนเราใช่ไหมครับ
ครับ
เขาเลยพัฒนาไอ้ตรงระบบตรงเนี้ย
อืม
คือใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
เฮ้ยเศรษฐกิจฟื้นนะเศรษฐกิจเขาฟื้นนะเพราะว่าคนมันใช้เงินง่าย
ครับ อืม เออ ผ่านการใช้บัตรในยุคนั้น
อืม
เออ
ใช่ใช่อะไรพวกนี้นะครับมันได้เป็นเป็นตัวอย่างครับอืม
ครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่าประโยชน์อย่างที่
อืม
สอง มาแล้ว เรื่องการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ อย่างแรกเรื่องลดต้นทุน
ครับ
อย่าง สอง การหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ อย่างที่ สามในเรื่องของความปลอดภัยบ้างคุณแก๊ป
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าแน่นอนเลยเนอะ
อืม
ทั้งในเชิงของเอ่อ
อืม
ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ระบบที่เขาทำมาเนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีฐานแบบคล้ายๆกับ crypto เคอเรนซีเหมือนกัน ก็คือบล็อกเชนใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับบอกก็เป็นบล็อกเชนแต่ว่ามันจะเป็นมันจะเป็น
อืม
private blockchain แล้วครับ
อืม ฮึ
นะครับมันจะต่างกันนะครับคือถ้าเกิดเป็นเป็น public blockchain เนี่ยหมายถึงว่าอย่างแบบ bitcoin ใช่ไหมครับ
ครับ
อย่าง bitcoin เนี่ยใครใครทุกคนบนโลกนี้เข้าถึงได้หมด
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็น private blockchain เนี่ยจะถูกจำกัดเฉพาะคนไทยใช้แล้ว
อืมฮึ
อ่าเฉพาะเงินเฉพาะเงินบาทดิจิตอลใช้เท่านั้นแล้ว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับจริงจริงๆเขาจะใช้มันจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ดี แอล ที
อืมฮึ
อ่าอย่างเงี้ยครับแล้วพวกพวกธนาคารกลางทั่วโลกเขาจะใช้เทคโนโลยีนี้กันหมดนะครับ ดี แอล ที
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นคือธนาคารกลางแต่ละประเทศที่เขาแบบร่วมสัตยาบันเนี่ยครับเขาก็จะโอนเงินหากันเนี่ยมันก็จะง่ายและเร็วแหละอย่างตอนนี้อย่างแบงก์ชาติไทยก็ก็ร่วมมือกับก็จะมีฮ่องกงใช่ไหมแล้วก็มีตอนนี้ก็มีสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ สะดวกรวดเร็ว อืม ครับ อะฮะ
อ่าอย่างเงี้ยครับ
ครับก็ได้ทั้งเรื่องของความรวดเร็ว
อือฮึ
แล้วก็ความปลอดภัยด้วย
อ่าใช่ใช่นะครับ
เออครับ พอเห็นประโยชน์ของมันต่าง ๆ อย่างงี้แล้วขึ้นมาเนี่ย แหม เราก็เริ่มอยากจะใช้แล้วในมุมของ ของ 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 ของหลายคนที่มีความคุ้นชินนะครับ แต่หลาย ๆ คนก็อาจจะยังมีความไม่มั่นใจ
นะครับ
เพราะว่าแน่นอนว่าในสังคม เรา ก็มีทั้งคนที่พร้อมจะเปิดรับเทคโนโลยี หรือว่าไม่เปิดรับเทคโนโลยีนะครับ เรามาดูไทม์ไลน์ของแบงก์ชาติที่จะประกาศมาเนี่ย เห็นว่าช่วงไตรมาสที่ สอง ของปี หกห้า ใช่ไหมครับ ที่จะเริ่มนำร่อง
อืม
ตรงนี้เนี่ยมัน มันน่าจะเพียงพอต่อการทำให้คนมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นไหมครับ
อ่า
แล้วก็ช่วงทดสอบเนี่ยเขาจะทดสอบยังไงกันบ้างครับคุณแก๊ป เท่าที่เรามีการติดตามข้อมูลมา
อ่าอันนี้นะครับตอนนี้ที่อ่าเรายังไม่เห็นว่าเขาจะยังไงนะแต่ว่าผมยกตัวอย่างที่จีนแล้วกัน
ครับ
ที่ที่จีนเนี่ยเขาทดลองไอ้หยวนดิจิตอลไปตั้งแต่ปีปีที่แล้วนะครับ
อืม ๆ
ก็เขาก็โอนเขาก็โอนเข้าโอนเข้าแอปของคนจีนได้ใช้เลยครับ ตามเมืองใหญ่ๆโอนเลยแล้วก็ไปซื้อของแต่คือเขาเขาคุ้นเคยอยู่แล้วไงว่าเขามี
อ๋อ ครับ
พวกอะไรไอ้อาลีเพย์พวก
คิวอาร์โคดนะครับ เออเขาใช้มาก่อนบ้านเรานาน
อะไรอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ต้องบอกกันอย่างงี้
ใช่เขาโอนเขาเขาเขาจริงแล้วจีนก็แจกอั่งเปาเลยคือ
ครับ
โอนให้ใช้เลยอะไรเงี้ยผมว่า
อืม
ก็เป็นผมผมมองว่าเมืองไทยอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะคือแจกให้ใช้อย่างเงี้ยแต่พี่แต่อย่างนี้ครับ แต่ผมเขาเขาแต่คิดแต่คิดว่านะ
อือฮึ
เราจะได้ใช้แบบไม่รู้ตัว
อือ ๆๆ ๆ ๆ
นะคือไม่ไม่เราไม่เราไม่รู้หรอกว่า เราไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เราใช้อยู่นั่นคือมันคือเงินบาทแบบไหนอะไรเงี้ยแต่รู้ว่าเราเราใช้ทางออนไลน์อ่ะเออ
อืมๆน่าจะค่อย
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อือฮึ
ๆซึมซับไป
ไม่ไม่
ค่อย ๆ แบบให้เรียนรู้กันไปก่อนที่จะใช้จริง
ใช่ครับ
คล้าย ๆ กับตอนที่เรา เอ่อ นำร่องเรื่องพร้อมเพย์ใช่ไหมครับ ที่ตอนแรกคนก็ยังมีค้าน
อ่า
ๆ กันอยู่
อ่าใช่ใช่อ่าใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าถ้าโดยหลักการแล้วมันควรจะต้องแบบเหมือน
อือๆ ๆ
transform ให้แบบเหมือนแบบ
อือฮึ
เขาเรียกว่าไร้เขาเรียกว่าไร้รอยต่อครับ
เออครับ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องมานั่งกดอะไรมากมายนะ
ครับ
แล้วคนผมว่าคนอาจจะจะจะเข้าใจได้ก็คือที่จริงแล้วต้องต้องเปลี่ยนมาใช้ไทยบาทดิจิตอลโดยที่เราไม่รู้ตัว
อือฮึ
นะฮะซึ่งซึ่งมันมันเป็นไปได้เพราะจริงๆแล้วถ้าต้องบอกอย่างนี้ครับไทยบาทดิจิตอลเนี่ยมันมันยังถูก back up ด้วยเงินบาทจริงๆอยู่นะครับ
อือฮึ
นะฮะอยู่ในอยู่ในอยู่ในอ่าอยู่ในทองพระคลังเราเท่าไหร่เนี่ยเราก็
อือฮึ
พิมพ์ออกมาได้เท่าเหมือนเราก็สร้างมาได้เท่านั้นนะคือเราไม่ได้สร้างมาโอ้แล้วจะ
เออ
คิว อี ไม่ไม่มีจำกัดไม่ใช่นะครับ
<chuckles> คือมันยัง back ด้วยเงินบาทจริงอยู่ ว่าอย่างงั้น
ถูกต้องเพียงแต่ว่าเงินบาทใช่ครับเพียงแต่ว่าเงินบาทอันนั้นเราไม่ได้เอาไปสร้างเป็นธนบัตร
มันไม่ได้ เออ ธนบัตร อื
แล้วแต่เราเป็นอยู่รูปแบบของดิจิตอลแล้ว
ม ครับ
อืมถูกครับ
อืม ๆ เข้าใจง่าย ๆ แบบนี้ อย่างผมดูข้อมูลมาเนี่ยเหมือนแบงก์ชาติว่าจะเริ่มนำร่อง อ่า ในช่วงไตรมาสที่ สอง เนี่ย ก็อาจจะนำร่องอ่า
อือฮึ
ผ่านการใช้งานภายในแบงก์ชาติก่อนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีทดสอบระบบกลางเพื่อให้มีคนเข้ามาร่วมทดสอบด้วย
น่าจะน่าจะอย่างนั้น
อ่า คิดว่า
ครับ
อ่า กว่าที่จะมีการใช้อย่างแพร่หลายจริง ๆ เนี่ย อ่า คุณแก๊ปดูจากพัฒนาการที่เรา เราศึกษาเรื่องของ Digital Currency แต่ละประเทศต่าง ๆ ของสหรัฐก็มีเหมือนกันนะครับ ของ ของ ของจีนก็มีเหมือนกันเนี่ย
อืม
อ่า ของเขาใช้เวลานานแค่ไหนครับ จน จนกระทั่งมีการใช้อย่างแพร่หลายเนี่ยครับ
นะครับ สหรัฐยังไม่มี
อา ศึกษากันอยู่ศึกษากันอยู่
อย่างอย่าง ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยที่ ตอนนี้ทำตอนนี้ที่เร็วที่สุดคือจีน
ที่ใช้จริงที่ใช้จริงจะเป็นจีน
จีนแล้วก็แล้วก็สวีเดน
อะฮะ ครับ
ที่ที่แบบใช้ที่แบบเร็วมากนะ
อือฮึ
พัฒนาการเร็วมากอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆประเทศพวกนั้นน่ะ มันติด cashless society มาก่อนหน้านั้นแล้ว
อืมครับ
นะครับแต่ถ้าเอาจริงแล้วมึงเอาจริงแล้วไปดูสถิตินะครับไม่ว่าจากวีซ่ามาสเตอร์การ์ดหรืออะไรพวกนี้นะ
ครับ
จริงๆประเทศประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้จ่ายทางออนไลน์เนี่ยอันดับต้นๆอยู่แล้วนะ
อืม
นะครับผมว่าการการเรียนรู้เนี่ยจะไม่ช้า
ครับ
จะเร็วนะแล้วก็มันมันไม่มันไม่ได้เหมือน
อืม ๆ
crypto นะคือ crypto มันต้องเรียนรู้นะเฮ้ยคุณต้องโอนแบบนี้ก็เปิดบัญชีแบบนั้นแต่
ครับ <chuckles>
แต่อันนี้มันคือไทยเงินบาท ปกตินี่แหละผมว่าการเรียนการเรียนรู้ว่าไม่ไม่ช้าหรอกจะเร็วจะเร็ว
อา อ๋อ ครับ
ครับอือฮึ
ส่วนหนึ่งเพราะว่านโยบายทางภาครัฐของเราหลัง ๆ นี่ก็มาทาง ทาง Digital Curren เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการใช้ อ่า การรับผลประโยชน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน ผ่านทางการเงินระบบนี้ด้วยหรือเปล่า จะเป็นส่วนผลักดันด้วยไหมครับ?
เป็นเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะหลังๆมาก็พยายามผลักดันก็มีเป๋าตุงมีอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
อืม อา สารพัดเราก็รับผ่านทางช่องทางออนไลน์ทั้งนั้นเลย
อะไรเงี้ยพี่แต่ว่า อ่าถูกใช่ครับพี่พี่แต่ว่าพี่แต่ว่าพี่แต่ว่าอันนี้ข้อเสนอแนะแล้วกันนะครับว่าอย่ามีหลายแพลตฟอร์มอย่ามีหลายแอป
เออ ๆ ๆ ครับ อืม ฮึ
นะครับเพราะคนจะงง
ครับ
นะครับ มันในในในยุคสมัยเนี่ยมันไม่ใช่ยุคของการทำแอปแล้ว
อาจ อือฮึ
ไม่ไม่ใช่ว่ามันคือผมเห็นมีกรุงเทพชนะเมืองนนท์ชนะเชียงใหม่ชนะใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วมันทำให้
เออ ๆ ครับ
user สับสนนะ
ครับ
จริงๆมันควรจะควรจะอยู่ในแอปเดียวจริงอยู่ในเป๋าตุงอะผมว่าง่ายสุดแล้ว
อืม อาจจะอยู่ในเป๋าตุงเป๋าตังไปเลยแทรกไปในนี้เลย
อ่า ไปเลย ใช่ครับอ่าใช่
ใครมี Digital Currency อาจจะเอาเงินบาทไป
ครับ
back แล้วก็มาเก็บในรูปแบบนี้ ไม่ต้องใช้เงินจริง
อ่าใช่
อ๋อ ครับเอ๊ะ
ใช่ครับใช่
แล้วอย่างงี้เนี่ย ประชาชนบางคนก็อาจจะมีคำถามว่า แล้วมันจะแตกต่างยังไงจากไอ้ อ่า บรรดาเงินบาทต่าง ๆ ที่เราเก็บไว้ใน อยู่ในบัญชี แล้วก็ อ่า อยู่ในบัญชีของเรา แล้วใช้โอนผ่านทอน ทางช่องทางออนไลน์อันนี้กันอยู่แล้วอะครับคุณแก๊ป
ก็มันมันต่างกันนะครับจริงๆแล้วเอารูปแบบรูปแบบเก่าแล้วกันนะ
อือฮึ
จริงๆคือจริงๆจริงๆแล้วอ่ะ เรียกเอาเอาเอาเรียกว่าตัวเลขเงินที่เราเห็นในแอปแล้วกันนะ
ครับ
มันเป็นมันเป็นแค่หน่วยอิเล็กทรอนิกส์
อือฮึ
เท่านั้นเองนะครับ
ครับ
มันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไทยบาทดิจิตอลเนี่ยมันคือเงิน คือเงินมันก็เป็น มันก็เป็นเงินบาทที่มันเป็น ที่มันเป็นอยู่ในบล็อกเชน
อืม
ต่าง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 กันนะครับต่างกัน
ครับ คือ คือเอ่อ
นะครับ
ท เหมื่อย หมายความว่าเงินที่อยู่ในแอปธนาคารของเราทั้งหลายที่บอกว่าเป็นหน่วย หน่วยอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็คือยังมีเงินบาท เอ่อ เงินที่เป็นธนบัตรที่ยังต้องขนย้ายถ่ายเทกันอยู่ อย่างงั้นใช่ไหมครับ?
อยู่ อ่าถูกต้องใช่ใช่
แต่พอจะเป็น Digital Currency จริง ๆ ไอ้หน่วยที่ใช้ในการวัดต่าง
ไม่มีละ
ๆ เนี่ย มันจะอยู่ใน Blockchain มันไม่ใช่เป็นเงินก้อน
บอกแค่
ๆ ฟ่อน ๆ ที่ต้องฝากโอนย้ายถ่ายเทกัน
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีแล้วครับ
อ๋อ นี่คือความแตกต่าง
ใช่ครับแต่ว่าสถานะนี่สถานะก็จะเป็นเงินบาทเหมือนกันเออ
อา ครับ
นะคือคือเอาจริงๆนะผมว่า user ไม่รู้เรื่องหรอก
อือฮึ
คือคือ user แบบเอาฉันฉันจำได้ว่ามีฉันมีมีฉันมีเงินอยู่ในแอปธนาคารหมื่นหนึ่งเพราะแค่นี้พอ
อะฮะ
แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังมันกลายเป็นมันเป็นอะไรแล้วรู้แต่ว่าจ่ายได้เป็นพอ
ครับ อ๋อเพราะ
ผมว่าผมว่าผมว่าอืม
ครับ เชิญครับ
ใช่ใช่เพราะว่าผมว่าแบงก์แบงก์ชาติน่าจะต้องแบบเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแบบไร้รอยต่อ
อ๋อ ครับ เพราะฉะนั้นเองความเป็นไปได้
น่าน่าจะเพราะว่าอย่าง
ความเป็นไปได้ที่มันจะออกมาก็อาจจะมีทั้ง เราก็ใช้เป็นแบบเดิมแบบทุกวันนี้แหละ เพียงแต่ว่าหนวกที่เขาเอามาใช้อ้างอิง
อืม
อาจจะไม่ใช่ธนบัตรจริง ๆ แต่ว่าแทรกเข้ามา แบบนี้ก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ?
อ่า เป็นเป็นไปได้เป็นไปได้
อ๋อ
อืม
หรืออีกทางหนึ่ง
แล้วก็น่าจะเริ่มจาก
อีกทางหนึ่ง
น่าจะเริ่มจากคล้ายๆจีนนะอ่าฮะ
อ๋อที่อัดเงินเข้ามาในระบบเลย
อือ
โดยที่ไม่ได้บอก
อ่าฮะใช่
แล้วก็แฝงไว้ในบัญชีของเรา
อะไรอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
อือฮึ
อันนี้คือทางเลือกแรก
อือฮึ
ก็คือแฝงไว้กับระบบเดิม เพียงแต่ว่าเงินที่อ้างอิงไม่ต้องมีแล้ว
อ่าฮะ
เป็นไว้ใน Blockchain กับอีกแบบหนึ่งก็คือให้รู้ไปเลยว่าเงินที่เราซื้อจ่าย
ไม่มีไม่มี
ซื้อหาสินค้าอะไรต่าง ๆ เนี้ย มันเป็นตัวที่เป็น เอ่อ Digital Currency
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่ง ซึ่งอาจจะต้องพัฒนาระบบกันไปอีก
ก็อีกทาง
หรือว่ามีสัญลักษณ์ในแอปธนาคารว่าอันเนี้ยมันเป็น Digital Currency นะ ไม่ใช่เงินในบัญชีนะ ก็จะเป็น สอง แบบนี้
ไม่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 น่าจะอย่างไม่น่าจะอย่างนั้นนะผมว่า
อย่างงั้นจะยุ่งยากมากกว่าใช่ไหมครับ?
ผมว่าผมว่าผมว่าเฟสแรกอะ
อะฮะ
เฟสแรกเนี่ยจะใช้ในวงจำกัด
อือฮึ
แล้วอันนี้ผมอันนี้คาดเดาเองนะผมว่านะเวลาเปลี่ยนนะปีแบบไม่รู้ตัวเลย
ครับ อือฮึ
อ่าก็คือสมมติก็หมื่นหมื่นหนึ่งในบัญชีเรา
ครับ
ก็ก็กลายเป็นใช้บาทดิจิตอลเลยโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
แต่มูลค่าของเงินมันยังคงอยู่
มันต้องเป็นอย่างนั้น ค่ายังอยู่เท่าเดิม
อ๋อ
อ่ามูลค่าเท่าเดิมแต่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนแพลตฟอร์มโดยที่เราไม่รู้ตัวน่าจะต้องเป็นแบบนี้
ครับ น่าจะเป็นแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเองในเชิงของผู้บริโภค
ใช่ ใช่ครับ
ในเชิงของคนไทยที่ ที่เรา เรามีการซื้อหาสินค้าใช้จ่ายอยู่แล้วเนี่ย เรา เราจะต้องมีการปรับตัวอะไรบ้างไหมครับ หรือว่า อ่า มันน่าจะเป็นเรื่องของระบบหลังบ้านมากกว่า หรือว่าเรายังรอ ต้องรอติดตามอยู่ว่าไอ้เฟสแรกที่เขานำร่องเนี่ยจะใช้จ่ายเป็นยังไง
ผมว่าผู้ใช้เงินทั่วไปนะถามว่าปรับตัวไหม
อืม
ปรับตัวไหมคิดว่าไม่ต้องหรอกเพราะว่าผมมีความมีความคิดว่านะแบงก์ชาติกับสถาบันการเงินจะต้องหาทางอะไรสักอย่างนึง
ครับ อืม
ที่ทำให้เราแบบใช้โดยที่ไม่รู้ตัว
อืม
ว่ามันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
นะครับแต่ถ้าแต่ผมว่าที่ต้องปรับตัวที่ต้องปรับตัวเนี่ยคือร้านค้าเลย
อ๋อ
ร้านค้า เอส เอ็ม อี อันนี้ต้องต้องต้องปรับเลยเพราะว่าต้องต้องเพิ่ม channel ในการใช้จ่ายออนไลน์เข้ามายังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเออ
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
อือฮึ
หมายความว่าการรับชำระสินค้าต่าง
ผู้ประกอบการต้องต้องปรับ
ๆ เนี่ย ถ้าเกิดเป็น Digital Currency มันอาจจะต้องมีตัว เขาเรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์ หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ใช้ในการรับเงินที่
อ่า
มากกว่าเดิม
ใช่ใช่ครับก็ต้องผู้ประกอบการผมว่าต้องปรับตัว
อ๋อ อ๋อ
เพราะอีกหน่อยถ้าเกิดคนใช้เงินแบบดิจิตอลกันแบบเยอะแยะแล้วแล้วคุณไม่มี คิว อาร์ ให้เขาจ่ายเนี่ยมันตกมันก็จะตกตกขบวนนะ
ตกยุคไป เออ
อ่ามันตกยุคไปอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ๆอืม ครับ โอ้ก็เห็นภาพกันชัดเลยนะครับ
ครับ อือฮึ
บาทดิจิทัลมาแล้วจะเกิดอะไรกันขึ้น
นี่นะครับ อือฮึ
การปรับตัวรวมถึงเหตุผลสำคัญต่าง
อือฮะ
ๆ วันนี้คุณแก๊ปช่วยมาชี้แจงแถลงไขให้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ชัดเจนมากๆ
อ่า
ขอบคุณมากครับคุณแก๊ปครับ
ถูกต้องครับ ยินดีครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามตั๊กอยากเล่าพอดแคสต์ พบเจอกันได้ทุกช่องทาง